สวัสดีครับ ผมไปเจอแอปทำเสียง Effect Echo เข้าไป Play Store พิมพ์ดาวน์โหลด Echo Sound Record ผมจะฝากลิงก์ไว้ใน description หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ อยากจะเล่นเอฟเฟกต์เสียงดูมีพลัง ดูน่าเชื่อถือ การแสดงวิสัยทัศน์คำคม คุณอาจจะเคยได้ยินใน TikTok ใน YouTube Short บ้างนะ เดี๋ยวไปฟังกันว่าลักษณะที่ผมกล่าวมามันคืออะไรและ Echo คุณอาจจะเอาไปใช้สนุกสนานเฮฮาหรือคุณจะอัดคลิปลง TikTok เอาฮาก็แล้วแต่ครับ ที่ใส่ Sound Effect Echo ครับ
หลายคนทิ้งความฝันที่จะประสบความสำเร็จในวงการออนไลน์ต่างๆ เข้าใจผิดว่าจะต้องหล่อสวยรวย
มีสาระหรือไม่มีสาระก็ลอง ส่วนการนำเสียง MP3 เอาไปเพิ่มใส่ในแอป เช่น ตัดต่อผ่าน InShot หรือ KineMaster ก็แล้วแต่นะครับ พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมกดออกจากแอปก่อนนะ หลังจากดาวน์โหลดแอป มีชื่อว่า Echo Sound Effect พิมพ์ค้นหาตามนี้นะครับ เข้ามาหน้าแรก Select File มีอยู่ 3 หมวดหมู่หลักๆนะครับ Audio List การค้นพบอื่นๆ หัวข้อที่ 2 หัวข้อ Record นะครับ จะดึงไฟล์ MP3 ไฟล์เสียงต่างๆ ขึ้นมาในหัวข้อแรก Audio List นะครับ ถ้าคุณไม่มีให้คุณ Record นะครับ คุณจะ Record ผ่านแอปนี้หรือจะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ ในเครื่องของคุณ เพราะว่าในบางแอปมันอาจจะมีลูกเล่นที่เยอะกว่านี้ครับ แต่การทำเสียง Echo ทำยากมากนะครับ ส่วนตัวผมใช้ไอ้เจ้าแอปตัวนี้นะครับ Echo Sound Effect ครับ เดี๋ยวสาธิตเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่คุณได้ไฟล์ MP3 มาแล้ว ผมเลือกจาก Audio List เลยแล้วกันนะครับ สมมุติว่าอัดเสียงนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวกด
หลายคนทิ้งความฝันที่จะประสบความสำเร็จในวง
นี่คือเสียงต้นฉบับที่ผมนำไปแปลงที่เปิดให้ฟังข้างต้นนะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์กดตรงนี้ครับ เครื่องหมายบวก Add Effect แล้วเลือกหัวข้อ Echo สูตรนะครับคุณผู้ชม มันจึงจะได้ตามที่ผมได้สาธิต และทุกคนก็น่าจะทำได้ผ่านแอปมือถือ ไม่เช่นนั้นคุณต้องไปทำผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค หลังจากผมตั้งค่านะครับ คุณจด 0.10 นะครับ ให้ใกล้เคียงที่สุดแต่มันเลื่อนยากมากนะครับ คลาดเคลื่อนบ้างนิดหน่อยนะครับ 0.01 ทั้งตัวบนและตัวล่างนะครับ คลาดเคลื่อนจุด 1112 ได้นะครับ คือมันมือต้องเบาจริงๆนะครับในการเลื่อนนะ การพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กำลังใจหรือจะเอาฮา
ในวงการออนไลน์ต่างๆ เข้าใจผิดว่าจะต้องหล่อสวยรวยเก่ง
แล้วมันโอเคก็กดปุ่มด้านล่างนะครับ ปุ่มสีส้มด้านล่าง โอเค แล้วคุณกด apply and save เพียงเท่านี้ครับ กด done ครับ รอครับ ไฟล์ MP3 ของคุณก็นำไป ใช้แอป InShot หรือ KineMaster เดี๋ยวผมยกตัวอย่างแอป InShot เลยแล้วกันนะครับ ในการสร้างวิดีโอลง TikTok หรือจะลง YouTube Short ก็ Facebook วิดีโอสั้นก็มีให้บริการแล้วนะครับ สักหนึ่งคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ กด ปิดเสียงวิดีโอต้นฉบับครับ แค่ยกตัวอย่างนะครับ แต่คุณก็ลองไปฝึกการใช้แอปเหล่านี้ครับ จากนั้นเพิ่มเสียงที่อัดมาเมื่อกี้ ในหัวข้อเพลงของฉัน จำได้สมมุติว่าเป็นชื่อนี้ละกัน ทีนี้ก็ปรับเสียงครับ ปรับเสียงครับ โดยกดสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ
หลายคนทิ้งความ
ครับ แล้วก็ฟัง โอเคนำมารวมกับไฟล์วิดีโอได้นะครับ แต่เป็นเสียงของคุณ เมื่อเสร็จสิ้นครับ การตัดต่อกดบันทึก เลือกความคมชัดจบข่าวเลยนะครับสำหรับแอป InShot ในการนำเสียงเอามารวมกับวิดีโอครับ ลักษณะ Echo ครับ มีความเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะ แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Echo Sound Effect นะครับ ในส่วน iOS ผมไปค้นดูแล้วมันไม่ work ครับ ไม่มีหาไม่เจอ แล้วเจอกันคลิปต่อไปใน End Screen ท้ายคลิปนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ